สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะพาเพื่อนมาค่ะ มาดู วิถีชีวิตแม่ค้าในตลาดนัดฝรั่งเศสนะคะ ขายข้าวแกงอาหารตามสั่งนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะผัดหมี่ซั่วนะคะ ใส่ผักใส่ไก่ขายกันค่ะ ปกติเราก็ผัดขายอยู่แล้ว แต่วันนี้เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเนาะ เราก็จะเริ่มขายเป็นวันแรกนะคะ ที่ตลาดนัดเมืองซันโทเปสค่ะ เพื่อนพ่อค้านะคะ เพื่อนเขาก็ให้เหมือนโรตีเป็นแผ่นนานนะคะ มาชิมนะคะ ของเขานะ ก็จะเป็นไส้ชีสนะคะ เพื่อนใส่เอ่อ เหมือนคล้ายๆพาสเล่นะคะนะ ข้างใน ส่วนตัวเราก็ว่าเค็มนิดๆแต่ก็อร่อยดีค่ะนะ เราก็แลกกัน ทานนะคะทุกคน คือเขาให้ของเรามาเราก็ให้ปอเปียะเขาไปชิมนะคะ แล้วเขาก็ ผัดกันชิมดูนะคะว่าของใครอร่อยอะไรยังไงนะ ของเขาก็บอก ของเรานะคะ เขาก็บอกอร่อยนะคะ ของเขาเราก็บอกของเขาอร่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ น้ำใจในตลาดนัดก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แทบจะไม่ต้องซื้อของกินเลยนะคะ ตั้งแต่ขายตลาดนัดเนี่ย แลกกันกินได้เลยค่ะ ลุยงานกันต่อเลยค่ะ ผัดข้าวผัดกุ้งก่อนเลยนะคะ เช้าๆนะคะ เพื่อนช่วงเอ่อหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ จะ คนจัดตลาดนะคะ เขาก็จะจัดตลาดช้าหน่อยนะคะ จะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนาะ เราไม่มีที่ประจำนะคะ ยังไม่มีที่ประจำ เพราะว่าตลาดนัดแถวบ้านเราเนี่ย ค่อนข้างยากนะคะ ส่วนมากเอ่อพ่อค้า พ่อค้าแม่ค้าจะอยู่กันแบบเหนียวแน่นนะคะ เพื่อนไม่ค่อยมีใครเลิกขาย เพราะว่า ขายที่ตลาดนัดแถวเนี้ยแบบช่วงหน้าร้อนนะคะ จะเป็น แบบเหมือนไปขุดทองอะค่ะทุกคนนะ ต้องเข้าใจนะว่าแบบว่าโหยแบบ แทบจะแบบว่า ตีกันเลยนะ บางบางตลาดนะคะ ทุกคนแบบใครเข้าไปในตลาดเนี่ยแบบพ่อค้าเก่าๆเนี่ยเขาจะแบบว่า บางทีก็มีปัญหากันนะ อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคนแถวนี้นะแบบว่าเจ้าถิ่นอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ เราก็ แต่เราไม่มีปัญหาอะไรกับใครหรอก เพราะเราไม่ได้ไปสู้รบกับใครเนาะ เราไม่ได้ไปแข่ง แข่งกับเขาอะเนาะ เราไปแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบว่าถ้าไม่มีที่เราก็ไม่ไปอะไรเงี้ยเนาะ ตรงไหนมีที่ให้เราลงเราก็ลงนะคะ เป็นน้ำใจให้กันซึ่งกันและกัน คนไทยคนฝรั่งเศสนะคะ ทุกคน เราไปไหนมาไหนเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ คนไทยเราก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่เหมือนฝรั่ง ฝรั่งเขาไม่ค่อยยิ้มแย้มหรอกค่ะ แต่พอเขาเห็นเรายิ้มเขาก็ยิ้มเนาะ วันนี้นะคะเพื่อนผัด มือเราวิงค่ะ เพราะว่าผัดไปขายไปแต่บางช่วงบางตอนเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีคนมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ต้องตัดออกไปบ้างนะคะ ทุกคนต้องหลบๆมั่งอะไรมั่งนะคะ ต้องเข้าใจเนาะ อ่านะคะ
เออเหมือนประมาณว่าคนขายขายของด้วยกันนะพ่อค้าแกเดินมาดูเราก็เลยเอาแหนมไก่ให้เอาปอเปี๊ยะไก่ ให้แกชิมอันหนึ่งแกบอกอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวแกไปหาเมียแกก่อนเดี๋ยวแกจะมาซื้ออีกแกว่างั้นนะ
เช้ามาเราก็จะต้องรีบปั่นเลยนะคะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันช่วง สี่ห้าโมงเช้าเนี่ยลูกค้าจะเริ่มมากันแบบ ลุมเลยค่ะนะคะทุกคน เอ่อคือว่าข้าวผัด ผัดไทยเนี่ยต้องขึ้นก่อนเลยนะคะ อันดับแรกๆของเราเลยเนี่ยต้องผัดข้าวผัดก่อนเลยข้าวผัดกุ้งนี่ขายดิบขายดีมากค่ะเพื่อนผัดไทยกุ้งข้าวผัดกุ้งอุ้ยที่ร้านเราขายดีจริงๆ แล้วแบบว่า ลูกค้าติดนะคะเพื่อนๆลูกค้าติดกลับมาเนี่ยกลับมาจากเมืองไทยหยุดไปเป็นเดือนนะคะทุกคนพอกลับมาขายเนี่ยอาทิตย์นี้เป็นวันอาทิตย์ที่สอง โหแบบลูกค้ามาช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาช่วงนี้นะคะ ลูกค้านะ เช้าเช้าเราก็มีเวลาเตรียมของค่ะเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ก็มันมันเรื่อยไม่ได้นะคะเพื่อนต้องรีบ เพราะของเราเป็นผัดแบบสดๆเนาะผัดไปขายไปผัดไปขายขายไปลูกค้าชอบค่ะเพื่อนฝรั่งชอบยิ่งแบบ เราผัดแบบร่อนๆกระทะแบบเนี้ยโหฝรั่งชอบมากค่ะยืนรอก็ไม่เป็นไรลูกค้ารอนะคะเพื่อนไม่ต้องกลัวถ้าใครจะขายแบบเรานะลูกค้าเขารอได้ค่ะไม่ไม่ เขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะเขาต้องการกินอาหารที่สดและใหม่นะคะทุกคนเนาะ ที่ร้านเรานะคะก็จะมีตู้น้ำแข็งอย่างดีนะคะใช้ตู้น้ำแข็งอย่างดีซื้อสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนเก็บ ความเย็นได้เก็บเอ่อ อย่างสมมติว่าปอเปี๊ยะที่เราแช่แข็งไปเนี่ยแช่แข็งๆนะใส่ไว้ในเอ่อ กระติกที่เราซื้อมาเรียกง่ายๆว่ากระติกตู้ตู้แช่แข็งของเราอ่ะ มันมันไม่ละลายเลยนะคะเพื่อนนะเขาจะไม่ละลายเลยมันจะเก็บความเย็นนะคะได้ประมาณแปดชั่วโมงเลยนะแพงนะคะกระติกใบเนี้ยที่เราสั่งมาเป็นหลายร้อยยูโรราคานะคะ ราคาแพงแต่คุณภาพก็ต้องได้เพราะว่าอาหารที่นี่ต้องคุณภาพนะคะทุกคนถึงแม้ว่าคุณจะขายตลาดนัดแต่คุณต้องคุณภาพนะคะไม่ไม่งั้นเขามีคนมาตรวจนะคะเพื่อนมีหน่วยงานมาตรวจนะคะมาตรฐานอาหารของเขาเนี่ยประชากรของเขาต้องได้กินอาหารที่มีคุณภาพค่ะเนาะ ถังน้ำแข็งสามารถสั่งได้ในตาม Amazon ตามอินเทอร์เน็ตในเว็บอะค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ถ้าใครอยากจะขายของเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศเย็นมากค่ะเพื่อนศูนย์องศาเช้าๆอะนะคะ ต้องผัดต้องสู้กับอากาศหนาวกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน แต่เราก็มีกำลังใจค่ะ เพราะว่าลูกค้าติดลูกค้า แบบว่าไงอะ ลูกค้ารุมซื้อนะ เราก็มีกำลังใจที่จะตื่นนะคะเพื่อนแล้วก็ ตื่นแต่เช้าๆสู้กับอากาศหนาวๆหนึ่งองศาลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนเย็นจนมือจะชาเลยนะคะ บางครั้งน่ะ เราก็แบบ ต้องพยายามแบบว่าขยับร่างกายให้มากที่สุดนะคะ ใส่เสื้อเนี่ยค่ะ เสื้อที่เห็นเห็นเนี่ย คือเราใส่สามชั้นสี่ชั้นเลยกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนะ ถึงเวลาผัดหมี่ซั่วกันแล้วค่ะ หมี่ซั่วของเราอันเนี้ยวันนี้เราจะเป็นแบบผัด ขายทั้งเป็นผัดผักแล้วก็เป็นใส่ไก่ด้วยนะคะ เราจะผัดทั้งสองอย่างขายทีเดียวเลยนะคะเพื่อนรวดเดียวเลยเนาะ ลูกค้าชอบมากค่ะ สวยงาม คือที่สำคัญนะคะเพื่อนผัดหมี่ซั่วของเรานะ เราใช้บรอกโคลีที่สวนเราด้วยนะ เราเก็บมาจากที่สวนแล้วก็มาผัดให้ลูกค้ากินลูกค้าติดใจค่ะ ทุกคนบรอกโคลีมันหวานมันกรอบอร่อยเนาะ ใครๆก็อยากจะกินแบบว่า ผักปลอดสารใช่ไหมคะทุกคน ช่วงนี้เอตันก็อยากช่วยงานแม่นะคะ อยากช่วยแต่ว่าของบางทีของร้อนๆเราก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกทำเพราะเรากลัวแบบ จะลดจะลาดลูกเนาะแต่ก็ให้เขาทำบ้างนะคะทุกคนให้เขาจับบ้างทำมั่งให้เขาหัด คือเขาอยากทำเขาก็ทำเองเลยนะเรา เราไม่ได้ใช้เขาเนาะเด็กเนาะถ้าเกิดว่าเขาอยากจะ เรียนรู้เราก็ต้องปล่อยให้เขาทำนะคะทุกคน ลูกชายชื่อเอตันนะคะ เขาก็จะมาด้วยนะคะ วันหยุดเท่านั้นนะคะ ที่เราจะขายของได้นะคะ เพราะว่าไม่มีคนส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ นะคะ พวกเราก็ลงตลาดนะเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันพุธนะคะ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวต่อไปลูกจะโรงเรียนปิดแล้วเราก็จะได้ไปมากขึ้นนะคะ เพื่อนหาตลาดนัดลงมากขึ้นเนาะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะทุกคนเนาะ ผัดขึ้นผัดหมดผัดหมดผัดขึ้นผัดขึ้นนะคะ ผัดขึ้นไปตั้งตั้งหมดหมดเราก็รีบผัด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 ใหม่นะคะเพื่อน ผัดไปทอดไปขายไปค่ะ อันนี้เราผัดไก่นะคะ ผัดไก่ไว้ใส่เอ่อในหมี่ซั่วนะคะ หมี่ซั่วของเราจะเป็นแบบเส้นเหนียวนุ่มนะคะ คล้ายๆบะหมี่นะคะ ที่เราผัดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆบะหมี่นะ จะไม่แห้งเหมือนหมี่ซั่วบ้านเรานะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ฝรั่งติดใจฝรั่งชอบนะคะ รสชาตินี้ฝรั่งชอบ ผัดขายนี่ขายดิบขายดีมากค่ะทุกคน เอาไว้วันหลังเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ วิธีการผัดยังไงให้ฝรั่งติดใจนะคะ ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็สี่ห้าโมงเช้าเนาะ โอเคนะคะ เพื่อนคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการรับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ